มาเดินตลาดนัดกลางคืนแบบนี้ สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยก็คือพัดลม เพราะอากาศเมืองไทยมันร้อนไงสำหรับพัดลมมือถืออันนี้ JisuLife 10S ที่สามารถปรับระดับแรงลมได้ถึง 5 ระดับ ลมเย็นมาก แบต 5,000 มิลลิแอมป์ใช้งานได้อย่างยาวนาน 4.5 ชั่วโมงถึง 28 ชั่วโมงเนี่ย แล้วก็รองรับการใช้งานขณะชาร์จทุกระดับแรงลม ออกแบบเพื่อความปลอดภัย มีตะแกรงป้องกันนิ้วมือถูกเข้าไปในใบพัดด้วย มีระบบล็อกสวิตช์ป้องกันการกดโดยไม่ได้ตั้งใจ มีจอ LED แสดงสถานะแบตเตอรี่และระดับลมแบบเรียลไทม์ชาร์จเต็มไวภายใน 2 ชั่วโมง แถมน้ำหนักเบาและมีแบตสูงถึง 5,000 มิลลิแอมป์ความเร็วแรงลมก็มีตั้ง 5 ระดับ พกพาก็ง่าย เป็นขาตั้งได้เลย ดีงามมากๆ อย่างพัดลมติดรถเข็นของมีตังก็ของ JisuLife ใช้มา 5 ปียังไม่พังเลย เลือกพัดลมเลือก JisuLife รับรองใช้ทนใช้ดี ใช้นานใช้ไปยาวๆเลยจ้า ของเขาดีจริงๆนะกับ JisuLife เนี่ย ใครสนใจก็กดตะกร้าได้เลยนะ